สวัสดีครับ วันนี้พบกับ จีออโน่ หนึ่งสองห้า ครับ บางท่านนะครับอาจจะเจอปัญหารับรถออนไลน์ หรือเราอาจจะยังไม่เข้าใจในการใช้งาน Honda Smart Key หรือรีโมทนั่นเองนะครับบางคนรับรถไม่เหมือนกัน นี่ครับ Honda Smart Key ผมจะแบ่งไว้สองชุดนะครับ ชุดหลักที่เราใช้งานกับชุดสำรอง ชุดสำรองนะครับ ผมจะแยกไว้แบบนี้เลย จะมีตัวบาร์โค้ดนะครับ รหัสฉุกเฉินไว้ติดเครื่องฉุกเฉิน แล้วก็กุญแจฉุกเฉินนะครับ ผมจะแนะนำให้ลูกค้าถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ให้ตัวเลขมันชัดเจนนะครับ แล้วเก็บไว้ที่บ้านไม่ควรเอามาไว้กับรถนะครับ เอาไว้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น ทีนี้ครับมาที่รีโมทหลัก ชุดกุญแจหลักของเราจะมีทั้งหมดสองอัน เดิมๆโรงงานนะครับ จะมีรีโมทมาให้แค่หนึ่งชุด แต่รถหนึ่งคันเนี่ยสามารถพ่วงได้ สามถึงสี่ อันเลยนะครับ แต่รีโมทที่ติดมากับรถสำคัญที่สุด จะมีรีโมทหลักและกุญแจสำรองนะครับ เอาไว้เปิดเบาะในกรณีฉุกเฉินนะนี่คือ Honda Smart Key ครับ มันจะมีทั้งหมดสองปุ่ม มีปุ่มไฟแสดงสถานะนะครับ ตอนนี้ขึ้นสีแดง ปุ่มบนครับ คือปุ่มค้นหารถนะครับ และปุ่มเปิดปิดการขโมย ส่วนปุ่มล่างจะเป็นปุ่มเปิดปิดรีโมทนะครับ การใช้งานอันดับแรกเลย เรามาที่รถครับ สังเกตก่อน มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีไฟสีแดงครับตรงนี้ แปลว่ารถคันนี้เปิดการขโมยเอาไว้ครับ เช่น ได้รับการกระแทกนะครับ มันก็จะดังอยู่อย่างนี้ประมาณ สามสิบ วิ กดให้เงียบครับ ปุ่มบนกดหนึ่งครั้ง มันก็จะเงียบแต่ยังไม่ยกเลิกนะครับ ยังทำงานปกติอยู่ ขึ้นสีแดงกระพริบอยู่ จนกว่าเราจะปลดล็อกคอนะครับ ให้กลับมาสู่ตำแหน่งออฟถึงจะเป็นการยกเลิกการขโมยนะครับ ทีนี้การใช้งานเบื้องต้นครับ สังเกตดูรถล็อกคอ เปิดการขโมยเอาไว้นะครับ ตอนนี้การใช้งานแรกครับ สำรวจรีโมทก่อน เปิดอยู่หรือปิดนะครับ ดูก่อน ปุ่มล่างครับ เห็นไหมตรงนี้ เป็นรูปกุญแจนะครับ ที่นิ้วโป้งชี้ไว้ กดหนึ่งครั้งขึ้นสีอะไรครับ สีแดงนะครับ สีแดง กดค้างไว้ครับ ให้เป็นเขียวก่อน เมื่อเราเปลี่ยนโหมดแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในสถานะเปิด สามารถเรียกรถได้ครับ ตรงนี้จะเรียกว่า Smart Control นะครับ หรือที่เราคุ้นเคยกันกับคำว่าเตาแก๊ส ตรงนี้ครับ มันจะมีการ mark ตำแหน่งเอาไว้นะครับ ที่เป็นร่องตรงนี้เป็นการชี้ตำแหน่งว่าอยู่ตรงตำแหน่งไหน รถคันนี้อยู่สถานะอะไรนะครับ ตอนนี้ชี้ไปที่ลูกกุญแจ แปลว่ารถคันนี้ล็อกคออยู่นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ อันดับแรกครับ หลังจากที่เปิดเป็นสีเขียวแล้ว กดหนึ่งครั้งครับ เมื่อเรากดแล้ว รูปกุญแจจะโชว์ที่เรือนไมล์แสแสดงว่ารถคันนี้สามารถเชื่อมต่อกับรีโมทได้ ตามปกติ กดค้างแล้วหมุนลงมาครับ ตัวนี้จะหมุนได้ก็ต่อเมื่อ ลูกกุญแจขึ้นมาครับตอนนี้ลูกกุญแจไม่ขึ้น มันจะหมุนไม่ได้เลยนะครับกดหนึ่งครั้ง กดค้างแล้วหมุนลงไปครับ อยู่ที่ตำแหน่ง off การปลดล็อกคอสำเร็จครับปลดล็อกคอเรียบร้อย ตำแหน่ง off เรายังติดเครื่องไม่ได้เรือนไมล์ยังไม่ติดนะครับยังไม่พร้อมทีนี้ครับหมุนจาก off ตำแหน่งต่อไปก็จะเป็น seat หรือ fuel ในการเปิดเบาะเติมมัน การที่จะหมุนครับตอนนี้หมุนไม่ไปแข็งไปเลย เหมือนเดิมครับรีโมทอยู่ใกล้รถและกดหนึ่งครั้งครับ คือลูกกุญแจ จากนั้นบิดไปหาตัว seat ได้เลย ไม่ต้องกดนะครับบิดได้เลย seat ครับเปิดเบาะตรงนี้ หรือจะเติมมันนะครับถังน้ำมันอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยโดยการกด fuel ก็จะเปิดขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมไปดูครับ นะครับอ่าบิดมาให้ตรงคำว่า seat นะครับแล้วกดตัว fuel ด้านบน มันก็จะเด้งไปเลยนะครับแก๊สเก้าห้า เก้าหนึ่งเบนซิน อี ยี่สิบ เติมได้นะครับ ทีนี้เคลียร์นะครับตำแหน่ง seat หรือ fuel จะต้องบิดมาให้ตรงก่อนถึงจะเปิดใช้งานปุ่มโยกตรงนี้ได้ ต่อไปครับจะบิดไป I บิดไม่ไปครับเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับ เรายังไม่ได้กดให้เรือนไมล์มันตอบรับรีโมทเลยกดหนึ่งครั้งครับ อ่ามันตอบรับแล้วจริงๆแล้วเราไม่ต้องกดบ่อยครับคือถ้าเราชำนาญเนี่ยเราหมุนได้แป๊บเดียวนะครับมันจะมีเวลาของมันทีนี้เราอธิบายด้วยก็เลยช้าทำให้ระบบมันตัดไปนะครับเป็นเรื่องปกติครับ บิดไปตัว I ครับสิ่งที่เกิดขึ้น เรือนไมล์ติดขึ้นมาครับ และไฟหน้าติดขึ้นมา แบบนี้เลยพร้อมติดเครื่องครับทีนี้การติดเครื่องนะครับ คนก็คือตัวเราผู้ขี่รีโมท และรถจะต้องอยู่ด้วยกันนะครับจังหวะนี้คุณลูกค้าจะหยิบรีโมทใส่กระเป๋าก็ได้ ติดไว้ตรงที่เอวก็ได้เป็นพวงกุญแจนะครับหรือจะเอาใส่ ช่องเก็บของก็ได้นะเปิดลงมาเลยแบบนี้ หย่อนลงไปแล้วปิดเวลาเปิดครับดันดำๆตรงนี้ลงมานะครับสีดำ ล็อก แต่ข้อแม้ครับห้ามเอารีโมทไว้ใกล้โทรศัพท์สัญญาณมันจะรบกวนกันและ มันจะแจ้งเตือนที่เรือนไมล์เลยว่า ฉันไม่สามารถเชื่อมต่อได้มันก็จะกระพริบไปเรื่อยนะครับทีนี้เรือนไมล์ติดแล้ว เช็คขาด้านข้างเออเรือนไมล์ฉันติดแล้วฉันบิดมาเรียบร้อยทำไมติดเครื่องไม่ได้เช็คก่อนครับ อ่าเตะขาด้านข้างขึ้นไปครับ เราจะกำเบรกหลังติดเครื่องก็ได้ครับ เบรกหน้าก็ได้นะครับตอนนี้เราถือโทรศัพท์อยู่มือนึงเราสามารถกำเบรกหน้าแล้วกดสตาร์ทครับ ตอนนี้รถติดขึ้นมาแล้วครับ อ่าง่ายๆเลยการใช้งานครับ ติดเรียบร้อยทีนี้ ดับเครื่องครับ บิดมา ตำแหน่ง off นะครับแบบนี้ off เสร็จนะครับ เราจะล็อกคอก็ได้ การล็อกคอนะครับ จะหมุนไปซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ หมุนไปซ้ายเสร็จนะครับ ตอนนี้มันขึ้นตรงนี้นะพี่กุญแจสามารถหมุนได้เลย กดค้างแล้วหมุนไปหารูปอะไรครับ รูปล็อกคอตรงนี้รูปกุญแจนะครับ ล็อกคอเสร็จหยิบรีโมทออกมา เราจะถือรีโมทออกห่างจากรถครับ และทำการกดปุ่มล่างครับ ปุ่มนี้นะครับ ลูกกุญแจกดค้างไว้ให้เป็นสีแดง แล้วกดล็อกรถหนึ่งครั้งครับ ปุ่มบนนะครับ สังเกตเห็นไหมครับอ่าปุ่มบนนะ แบบนี้ รูปลำโพงตรงนี้ กดหนึ่งครั้งจะดังปิ๊บ อ่า สีแดงกระพริบ รีโมทก็เป็นสีแดง ล็อกคอเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ปลอดภัย ทีนี้เราจะใช้งานรถนะครับทบทวนอีกหนึ่งครั้ง หยิบรีโมทขึ้นมา ปุ่มล่างครับ กดค้างไว้เป็นสีแดง เดินมาที่รถครับ เรียกรถหนึ่งครั้ง ติดแล้วนะครับ กดค้างไว้แล้วหมุนลงมาหาตัว off off เสร็จ ถ้าเราจะเปิดเบาะก็บิดไป ถ้าบิดไม่ไปกดหนึ่งครั้งครับ ให้ลูกกุญแจขึ้น บิดมาที่ seat หรือ fuel นะครับ ถ้าต้องการเปิดเบาะหรือเติมน้ำมันนะครับ เลือกได้เลย จากนั้นปิดไฟตัว I นะครับกำเบรกติดเครื่องครับ รีโมทใส่ช่องเก็บของก็ได้ หรือจะใส่ไว้ที่กระเป๋าเราก็ได้ แต่อย่าใกล้โทรศัพท์นะครับแต่มันจะแจ้งเตือน ทีนี้ดับเครื่องครับ ดับเครื่อง บิดลงมาเลยหาตัว off นะครับ หมุนคอไปซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ล็อกคอให้เป็นนิสัยเลยนะ ปลอดภัยกว่า กดค้าง แล้วบิดไปหาลูกกุญแจ หยิบรีโมทขึ้นมา ล็อกให้เป็นสีแดง กดกันขโมยหนึ่งครั้ง ปุ่มบนนะครับ ปิ๊บ ดูครับ อ่า สีแดงกระพริบเรียบร้อยครับ การใช้งานรีโมทง่ายมาก